โอเคไหมไปกับอาซี่นะ
พร้อมลงสนามแล้ว
หาตัวของ
โอ้ดาโอ้
พวกเอาตัวไอ้พวกเขากับว่าถนัด
ซื้อแล้วปะเนี่ย
เอาเป็นการ
อะไรคะ
ยิง แล้ว
โอ้
อยู่ริมเส้นเองสุภกิจยิงแม่ไอ้พร้อม
ไปแล้วพะนะ <laughs>
ผู้เวสสันดร
พี่เขาไปอะไร
โอ
ไป้อะไรคะ
บักลองมกเขาไม่ลองบักลองมกมันเอาลองไม่
เออ เออ
ฟิวฟิวไม่ต้องยืนฟิวฟิว
มาหรือยังคะ
เดี๋ยวฟิวส่งตารางให้แฟนที่บ้านด้วยนะครับฟิวนะครับนะครับ
เออ เออเอาถือให้แล้ว บ่ให้ไปบ่ให้ไป
บอกว่าตรงนี้จะ
<laughs>
ขอไปแล้วนะครับตีสี่นะครับโอ้เรียบร้อยแต่มือให้ตั้งมืออยู่ที่
โอ้ยนอ เออนะ เอาเอา นุกนาน
ถึงไทยครับยังไม่หลุดครับ หนึ่งครับ
ไปไหนคะ
บุญตา เอฟ ซี แชมป์เก่านำสินชัย
ไปไหน เออเอา <laughs>
สาวอาร์ติสครับผมนะ
เอ๊ะ
ต้องตามต่อครับผม
โตเตโตเตแล้ว เอ้ย
โยกขึ้นมาลูกนี้ส่งแฮกลงมาแล้วด้วยนะบุญตา
<laughs> เอาโอ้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 ยขาวัน
แล้วตัดบอลได้ด้วยแล้วโดนสกิดลูกนี้แม่
ทุกเหนียวทุกเหนียว
อาจารย์ว่ายังไงจริงๆแล้วแกไม่ล้มหรอกครับแต่ลูกบอลไม่ได้เปียกก็เลยลองล้มหน่อย
หินเขาลงเท้าน้อง
แล้วก็บอกว่าโอ้เจ็บเท้าเจ็บเท้า
เฮ็ดบาป
บอกเล่าจะไปเตือโซฟาหลายไปปุ่มแรงแน่แฮกเอ้ย
หินมันเป็นหินเม็ดเล็กๆ
บุรุษที่มีทะเลสาบเป็นของตัวเองที่หน้าบ้านนะครับแฮกครับแฉ ให้เสียงสง่าดังดีพี่ๆเอาไปใกล้เนี่ยพี่
แยกกันแล้ววันนี้
ฟิวฟิวเอาเสียงที่หน้า
มาทำเวลากันต่อครับรอบนี้
เอ๊ะ
ครับผมครับ
โอ
อัน้นี้
แลนหัน
ทุ่มที่สองของ ทางบุญตากับสินชัยครับสองประตูตามอยู่นะครับ
<laughs> เอาวันนี้ แลนมาสั้นนี่วน <laughs>
ผู้บรรยายก็จะดูแลช่วยกัน
เออ
สินชัยเปิดมา
เฮ้ย
เอา
เข้า
กำลังหาวตอนนี้
แต่เป็นที่น่าสังเกตครับว่า บุญตาไม่ยอมให้เกินครึ่งสนามแล้วนะครับตอนนี้
ครับ
กรรมการบอกว่าปีดเป่าให้เตะไปได้เลย โยกมา
แน่นอนมากครับ
เบอร์แปดกับเบอร์เก้า
เดิน เดินลง หรือเปล่า ยัง เด้งตัวไทย
อยู่ที่ว่าบุญตาจะบวกเพิ่มไหมเพราะว่าสกอร์มีผลนะครับเพราะว่าการนับลีกในในแต่ละกลุ่มเนี่ยสำคัญเรื่องสกอร์ด้วยนะครับ
เอา เอาเอา
เพราะว่าสามแต้มเนี่ยมีทุ่มนะทุ่มไปได้ทิศยิงครับ
เอาเอาเอา ฮึบ
โอเค
ฮึบ ฮึบฮึบ
แล้วก็
เหยียบได้ครับเลขที่เก้าโอ้นั่งเล่นนั่งเล่น
ไปไหนจ๊ะ ไปไหน
นั่งเล่นเชิญที่โต๊ะเก้าอี้แดงนั้นได้เลยนะครับสั่งได้เลยถ้านั่งเล่นนะอ้าวแล้ว
อะไรคะ น้ำหวานค่ะ น้ำหวาน แทบ
โอ้ยรอบนี้พี่เผือตัวเนี่ย
เออ
อืมจะไร
ฮึบ
เราได้
แทบยากก่อนแทบยากก่อน
เตะมุมฮะเตะมุม
มะขามส้ม
ผมตอนนี้
เอาเลย หวาน
เอาเลย
ครับพี่เคครับจังหวะนี้
ต่อ
แล้ว
ครับในพื้นที่ของอ่ะ
เอ้ย
อยู่ที่เตือนใจ
ยิงแม่สกัดออกครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด
อืม
ของบุญดาคนซีเกม
อร่อยไหมคะ
ยังยังอยู่ที่สองหนึ่ง
กรรมการ เจ็บครับเจ็บเจ็บแพทย์แพทย์ประจำทีมก่อนนะเรียกประจำทีมก่อน
อะไร เอ้ย เล่นไปเล่นมา
กรรมการบอกว่าทดให้อยู่แล้วครับแบบกรรมการแบบระดับฟีฟ่านะครับจริงๆชอบเล่น
มวนกุ๊บ
Free Fire
อืม
ที่บ้านเด็กๆชอบเล่นซีโฟ
ครับ
แต่ แล้วก็จบที่ซีกันนะ
ฝั่งบุญตาครับได้
อ้าว
รับบาดเจ็บ
น้องเพชรคะ
เรียบร้อยครับฝั่ง
เหนื่อยไหม
เบอร์สี่สี่นะครับ คุณทางต้นตาลนะครับ
เล่นหันแห้ง
หน่วยพยาบาลเรา
ดูแล
ของ
เอาเอา
ตัวเองครับ
บุรีรัมย์ก็ เอาของใส่สะสมให้นะ
เล่นไปเล่นกลับหลายรอบแล้ว
ดูแลนะครับผม
เล่นกันต่อ กรรมการยังไม่สัญญาณเลยนะ